พี่ขับจี้กี่พี่เป็นเครื่อง
ไม่หนังแน่
มันไม่ค่อยเห็นคันอื่นๆคันอื่นไปไกล
เดี๋ยวไอ้เขามันเป็นด้านข้างอย่างเดียวมันดูมอง
แล้วพี่รู้สึกว่ามันหมอกป่ะ
มองขึ้นมา
แล้วโค้งเห็นชัดนะ ชัดอยู่
ชัดอยู่
ต้องโค้งยาวๆไม่ใช่จะเห็นแบบ
นะ
รู้เลยเห็นเห็นทุกคันเลย ด้วย
รถใครอ่ะ
ว่าว่าออกมาหรือเปล่า ไม่ไม่เห็นหมด
แล้วรถคันไหนขับเกียร์เบาอย่าง
พี่กินออกไปรับแน่แล้วว่าไกลอย่างเงี้ย